หวัดดีจ้า หวัดดีคือเก่า ยายวีกะเมื่อยเบิ่งข่าวอยู่บ้านพี่น้อง มีแต่ข่าวคนดัง <laughs> ก็คือนายพลกับยายแตนนั่นเอง ก็เลยเบื่อข่าวพี่น้อง อ่ะ เขาเจ้าดังฉุดบ่อยู่แล้ว เปิดช่องใดก็มีแต่เขาเจ้าพี่น้องเอ๋ย นักข่าวก็ได้เงินได้ทองนำเขาเจ้า เขาเจ้าก็เลยหยุดเฮ็ดข่าวบ่ได้พี่น้อง อันนี้ก็เข้าใจเนาะ ยายวีกะเมื่อยเบิ่งข่าวแล้วก็เห็นแสงงามๆหลังบ้านพี่น้อง ยายวีก็เลยว่า โอ้ ขี่รถพาเอฟซีมาเบิ่งกันนะ สิพาไปเบิ่งว่าสวยส่ำใดพี่น้อง ทางนอกเนี่ย งามงามเด้ งามแบบว่า คือพอวันแรกของปีก็สิเป็นจั่งซี้ซุปีเลยพี่น้อง ก็สิแจ้ง แต่ก็แจ้งบ่ดนนะ ก็สิค่อยแจ้งออก แจ้งออก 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 จนไปฮอดยามยายวีเก็บหมากไม้พี่น้อง เก็บหมากไม้แล้วก็แจ้งบ่มืด บัดนี้จะเป็นแบบนี้ไป วนไปแจ้งออก แจ้งออก แจ้งออก ก็แจ้งบ่มืด พอมืดแล้วก็บ่แจ้ง พอแจ้งแล้วก็บ่มืด ก็สิวนไปจั่งซี้แหละพี่น้อง อ่ะ ยายวีสิพาออกไปเบิ่งข้างนอกว่ามันสวยงามส่ำใดพี่น้องจ้า มากับเพื่อนคู่ใจยายวีนั่นเองพี่น้อง อ่ะ ยายวีก็สิพามาชมความงามจ้า งามอีหลี ย้ายหม่องมาเรื่อยๆพี่น้อง ก็สิหมุนซ่าๆเนาะ หมุนให้ชมแบบพู้นละ ทางพระอาทิตย์เพิ่นจะขึ้น <laughs> พี่น้องเอ้ย ก็งอไปทางบ้านยายวีเนาะ ยายวีขี่ออกมานอกเมืองแล้วได้จ้ะ แต่ก็บ่ได้นอกเมืองปานใด มีบ้านคนอยู่พู้น บ้านยายวีพี่น้อง ทางเมืองพู้น อยู่เกาะ ยายวีอยู่เกาะเด้ พู้นเกาะที่ยายวีอยู่ แต่ทางนี้ทางนั้นทางนี้ก็เป็นชานเมืองพี่น้อง ก็มีบ้านคนหลายคือกัน ก็จะประมาณนี้พี่น้อง ยายวีอยู่ริมทะเลจ้ะ นี่ ก็จะประมาณนี้ ก็มีลมพอสมควรมื้อนี้พี่น้องเอ๋ย นี่ทะเลขั้วโลกเหนือพี่น้อง ค่อยลงไปก็เห็นหอยเต็มเลยพี่น้อง สวยงาม พอเดือนมกรามาก็สิเริ่มสว่าง สว่าง สว่างพี่น้อง วันที่ 21 ตะเว็นก็จะโผล่ ตอนนี้ตะเว็นบ่ทันโผล่พี่น้อง มีแต่แสงเพิ่นโผล่มานิดหน่อย พอให้เฮาได้ตาเบิกกว้าง พอให้ยายวีได้สดชื่นจ้ะพี่น้อง ยามทำงานก็กระปรี้กระเปร่า สิ่งสวยงามจากธรรมชาติพี่น้องเอ๋ย ทางฝั่ง